คำเตือน วีดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
สวัสดีครับมาวันนี้พบกับผมเฮียจองอีกเหมือนเดิมนะครับอยู่กับคีโอพัตตานะครับวันนี้นะครับจะเป็นยังไงนะฮะมารอลุ้นรอเชียร์กันเลยนะครับจะรอดหรือจะล่วงไหมวันนี้นะครับวันนี้ผมมากับทุน หนึ่งหมื่น นะครับหมื่นหน่อยๆนะครับกับเศษที่เล่นเหลือไว้นะฮะเอออ่าเล่นยังไงดีนะครับโอ้โหจะซื้อ สี่พันห้าร้อย ก็แพงไปนะครับผมคิดว่านะอืมลองซื้อต่ำๆดูก่อนแล้วกันนะครับอย่าไปซื้อแพงมากนะครับ ถ้าซื้อรอบนี้ไม่เข้าเดี๋ยวรอบหน้าซื้ออีกนะครับซื้อแพงขึ้นเพิ่มขึ้นนะฮะเออมายังไงไอ้สองอือหือไปเล่นพนันไปไอ้สองโอ้โหตกหลุมดำนะฮะไม่น่านะครับไม่น่านะครับมาเดี๋ยวเราซื้อนะครับซื้อเพิ่มอีกนิดนึงนะครับโอ้โหทุนมาหนึ่งหมื่นวันนี้จะหมดซะแล้วนะครับคลิปจะจบเร็วหรือเปล่านะครับวันนี้ <laughs> โอ้โหมันเสียวเหลือเกินนะครับมาไม่เป็นไรนะครับยังไงฮะยังไงอื้อหือลูกพ่อสวยยังไงดีฮะไปอีกฮะไปต่อหรือพอแค่นี้อ่ะไปต่อดีกว่านะครับเออไปให้สุดนะครับอุ้ยอุ้ยเบรกเบรกเกือบไปแล้วนะครับเราจะพอแค่นี้ไหมครับพอกันแค่นี้ไหมไม่พอนะครับไปอีกดีกว่านะฮะเออยังไงยังไงอืมโอเคเต็มคาราเบลแล้วแบบนี้สวยนะครับแบบนี้สวยเลยโอเคนะฮะจะได้เท่าไหร่มาดูกันตอนนี้เหลืออยู่นิดหน่อยแล้วนะครับ <laughs> เหลืออยู่นิดเดียวแล้วนะฮะให้พ่อเถอะลูกเออให้ผมเถอะอืมมาได้อยู่ก้าวมาอีกก้าวสวยมาอีกไหมอือหือไหลไม่สุดนะฮะไหลไปนิดเดียวเองนะครับมายังเหลืออีกเจ็ดหมุนนะครับอย่าเพิ่งท้อนะฮะโอ้โหยังไงไอ้สองอืมได้เก้าอีกแล้วเก้าหน้าเออก้าวไปเรื่อยๆก้าวไปเรื่อยๆอือนั่นแหละก้าวไปเรื่อยๆได้อยู่ก้าวไปอีกโอ้โหสวยครับมาก้าวมาอีกก้าวมาอีกก้าวมาอีกโอ้โหคูณยี่สิบกว่าแล้วตอนนี้ก้าวอีกยังได้อยู่ก้าวอีกไหมโอ้ได้วายมาต่อชีวิตไปไหลไปลูกอือสุดแค่นี้นะครับเท่าไหร่นะครับไหลมาไหลมาเท่าไหร่สามพันเก้านะครับโอ้โหยังไม่ <laughs> ยังไม่คืนทุนเลยอีกสี่หมุนเฮ้ยโอ้โหคูณไม่อีกครับได้อยู่นะคูณไปเท่าไหร่สามพันเก้าโอเคกลับมาฟื้นแล้วนะฮะกลับมาฟื้นตัวแล้วนะครับอีกสามหมุนลูกอีกสามหมุนอือหือ สวยไหล ไม่ได้ โอ้โห ไม่ไหลนะครับ เฮ้ย โอ้โห ได้อยู่ อืม ได้เท่าที่เห็นนะฮะ คูณสี่สิบเอ็ดนะครับ บวกมาอีก สี่พันเก้าร้อย สวยงามครับ โอ้โห โอเคนะฮะ ถือว่ากำไรมาให้เห็นแล้ว ปิ่มๆนิดนึง <laughs> ถือว่ามาให้เห็นแล้วนะ ปิ่มๆนะ เออ หมุนไป ยังไง หมุน เออ ใส่เทลโบ มาไหม อื้อหือ ไม่มา โอ้โห เฮ้ย ไหล อื้อหือ ไม่ไหล ได้มาร้อยสามสิบสองบาท โอ้ อย่างนี้ต้องซื้ออีกหรือเปล่าเนี่ยฮะ ลองหมุนไปก่อนแล้วกัน อือหือ scatter อีกตัวหนึ่ง โอ้โห ขาดอีกแค่ตัวเดียวเองนะ อีกตัวหนึ่ง โอ้โห ไอสอง ไหลไหม โอ้โห ไม่ไหลนะครับ โอ้โห อ่ะ ลองอีกทีนึงแล้วกันนะ ซื้ออีกทีนึงนะครับ โอ้โห วันนี้นะครับ มาแนวสายซื้อนะฮะ อย่าตก ขอร้อง อือหือ อีกนิดเดียว โอ้โห น้ำตาจะไหลนะ โอ้โห มา ซื้อแพงขึ้นกว่าเดิมนะครับ เออ ขอซื้อแพงขึ้นกว่าเดิมนะครับ อื้อหือ เมื่อกี้มันตกหลุมดำไปแล้วนะ อย่าตกลูก อื้อหือ นั่นแหละ สวยครับ ซื้อเบ็ดหนึ่งร้อยด้วยนะครับ ใจมันต้องนิ่งพอนะ ใจต้องนิ่งนิดนึง หยุดหยุดหยุดเบรก อื้อหือ บอกให้เบรกดีนะฮะ ดึงเบรกทัน อีกทีนึงไหม จะไปต่อไหม อ่ะ ไปต่อครับ เออ ใจมันมาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ โอเค สิบหมุนนะครับ คูณสี่ไป มา ขอไหลยาวๆ อื้อหือ ขอไหลยาวๆ อื้อหือ ยังเงียบอยู่ ยังเงียบอยู่ ขอ อือหือ โอ้โห ทำไมทำกันแบบนี้ โอ้โห อีกห้าหมุน โอ้โห scatter อื้อหือ ไม่ได้ หรือว่าตานี้จะแดกแห้วฮะ เออ มา เออ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ เออ ยังได้ ต่ออีกนิดนึง โอเค มา โอเค ได้อยู่ มา อือหือ คูณยี่สิบห้านะครับ ได้มาเท่าไหร่ สามพันสองร้อยห้าสิบบาท โอ้โห ซื้อไปตั้ง เจ็ดพัน นะครับ อีกสอง อุ๊ย ได้ครับ ได้ คิวมา สวย สวยครับ โอ้โห วายมา อือหือ ยังได้อีกนิดนึง มา ขอ ขอไหลอีก เออ ไหลอีกลูก คูณสี่สิบห้าไปแล้วนะ อืม ไปอีก อย่าเพิ่งหยุด ไปต่อเรื่อยๆ อย่าเพิ่งหยุด อย่าเพิ่งหยุด เออ นั่นแหละ อย่าเพิ่งหยุด ไปอีก ไปอีก โอ้โห หมดนะครับ โอ้โห แต่ดอกนี้ น่าจะคุ้มอยู่นะครับ เท่าไหร่ สองพัน สามพัน สามพันสี่พัน เออ สี่พันไหม ห้าพันไป ห้าพัน ห้าพัน หกพันก็ว่ากันไป อุ้ย หกพันไหม จะจบที่เท่าไหร่นะครับ ไหลไปเรื่อยๆลูก เงินเข้ามา โอ้โห สองหมื่นสองนะครับ โอเค ถือว่าได้เรื่องเลยนะฮะ เอาเรื่องจัดยังเหลืออีกนะครับ scatter อือหือ อีกหมุนสุดท้ายครับ มาลุ้นกัน อีกหมุนสุดท้าย โอ้โห หมุนสุดท้ายลูก ไป ยาวไปคูณหกสิบเก้าแล้ว อือหือ ยาวไปลูก ยาวไป โอ้โห ไหลขนาดนี้เนี่ยฮะ เงินจะเข้ามาเท่าไหร่นะครับ ไปลูก อย่าไปหยองนะครับ อย่าไปหยองนะครับ ยังไง ยังไง เออ อย่าเพิ่งหยุด เท่าไหร่ เก้า หกพัน หกพันมา โอ้โห หมื่นห้า โอเค หวานเจี๊ยบครับแบบนี้ อือหือ เบ็ดเสร็จนะครับ รวมแล้ว สี่หมื่นกว่านะครับ ดอกนี้ โอ้โห กำไร สองหมื่นกว่าเลยนะฮะ อ้าว วันนี้พอแค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาทำให้ดูกันอีก อยากดูเกมไหน คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เฮียฝากกดถูกใจ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ